สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย มาพร้อมข่าวดังที่มีมาให้อัปเดตกันเป็นประจำ พี่ปอ ทฤษฎีทำเอาแฟนละครช็อกกับข่าวซุกลูกซ่อนเมีย
มีกระแสข่าวออกมาให้ได้ช็อกกันว่าหนุ่มปอทฤษฎีแอบปิดเรื่องที่มีเมียและมีลูกวัย7 ขวบเอาไว้ไม่ให้ใครรู้ ได้เจอเจ้าตัวในกองถ่ายละครบ่วงบาปเลยต้องให้ปอช่วยเคลียร์ข่าวนี้ให้หายข้องใจ
ผมว่าคนคิดได้นี่แบบว่าต้องขอชื่นชมเขาเลยนะครับ ว่าเขาเขียนข่าวได้แบบ เขียนได้ไง <laughs> ผมไม่ได้ซุกอะไรไว้หรอกครับผมถ้าผมมีผมก็ต้องบอกครับ ผมมีแฟนผมบอกผมมีแฟนนะครับ ถ้าผมมีลูกผมก็ต้องบอกว่าผมมีลูกสิครับ ผมไม่ใช่คนที่ ต้องหลบหลบซ่อนๆอะไรครับ
มีข่าวกับสาวมาให้หนุ่มโตโน่เดอะสตาร์เคลียร์อีกแล้ว เมื่อมีคนตาดีเห็นเจ้าตัวไปดูหนังเรื่องมาดากัสการ์ 3 ที่โรงหนังย่านรัชดากับสาวคนหนึ่ง แต่กลัวจะเป็นข่าว เลยให้สาวเจ้าไปนั่งรอในโรงหนังก่อน แล้วโตโน่ถึงตามเข้าโรงไปทีหลัง
ไม่จริงครับผมมาดูหนังแต่ว่าไม่ได้มาดูมาดากัสการ์ครับแล้วถ้าเกิดว่าผมจะนัดสาวเนี่ยผมจะไม่ให้สาวมารอผมก่อนครับผมจะมารอสาวก่อนถ้าจะนัดสาวต้องมาก่อนถ้าสาวมาสายไม่ว่ากันให้อภัยได้แต่ว่าผู้ชายอย่ามาสายครับผม
หลังจากประกาศถอนหมั้นกับแฟนสาวอย่างเป็นทางการ เนื่องจากต้องการบวชรับใช้พระพุทธศาสนาตลอดชีวิต เมื่อวานนี้พระเจสันก็ได้รับมอบพระพุทธพันนีศรีธรรมไพศาลและหนังสือธรรมะประทานจากสมเด็จพระพุทธาจารย์ จากสภาศิลปินส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติธรรมแด่พระเจสัน
ผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด
โดยมีเจมี่บูเฮอร์และแอร์ภูมิวารีอัญเชิญมามอบให้ณวัดธรรมมงคล
วันนี้ ผู้โมทนาและเป็นไปทางสภาศิลปินส่งเสริมพระพุทธศาสนา
โดยพระเจสันได้กล่าวขอบใจเพื่อนๆศิลปิน ที่มาร่วมอนุโมทนาบุญ พร้อมจะตั้งใจเรียนรู้พระธรรมเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไปอีกด้วย
อาตมาขอสนับสนุน อาตมาภาพขอขอบคุณ และขอบใจและขออนุโมทนาบุญ กับทางสภาศิลปินส่งเสริมพระพุทธศาสนาที่ได้เห็นความสำคัญของการทำสมาธิและ ได้มุ่งเน้นไปที่เยาวชนเพราะเยาวชนนั้นคืออนาคตของชาติการที่วางรากฐานให้เยาวชนได้ทำสมาธิอย่างถูกต้องอย่างต่อเนื่องจะมีผลดีอย่างมหาศาลต่อประเทศชาติ
พระเจสันขอบวชอย่างไม่มีกำหนด ส่วนหนุ่มกอล์ฟเบญจพลก็กำลังเตรียมจะเข้าพิธีบวชในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ เมื่อวานนี้เจ้าตัวเลยเข้ามาขอขมาลาบวชกับบอสนิดอรพันธ์วัชรพลถึงบ้านโพลีพลัส โดยจะบวชเป็นเวลา 9 วันที่วัดไซม้าเหนือ แววแววมาว่าหลังบวชเสร็จ เจ้าตัวก็เตรียมจะเบียดต่อกับปุ้มแฟนสาวในวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้อีก
ไม่ได้บอกเลยใครบอก
2 พฤศจิกาเขาบอกจะจดทะเบียนสมรส
เออใครลงใครลง อันนี้เอาไปนว่าให้พ้นงานบวชไปก่อนดีกว่า
เดี๋ยวว่ากัน
แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันบวชอันแรกเนี่ยก็คือทดแทนคุณแม่เพราะคุณแม่ก็เริ่มอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับอีกอันคือว่าวันที่2
ค่ะ ค่ะ
สิงหาในวันเกิดคุณแม่พอดี
อ๋อ
ก็ถือว่าบวชให้ของขวัญด้วยแล้วก็คือบวชให้คุณพ่อ
ที่เสียไปแล้ว
คุณพ่อเสียไปก็20 ปีแล้วหากว่าใครก็ตามที่ ผมไม่ได้ไปกราบขอขมานะฮะด้วยตัวเองนะฮะก็ขอให้ได้รับบุญในครั้งนี้ด้วยกันนะครับ
ช่วงหน้ายังมีข่าวมาอัปเดตกันอีก ขอพักแป๊บๆนะ